สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพลเมืองดีตามหลักประชาธิปไตยกันครับ โดยหัวข้อวันนี้มีทั้งความสนุกและความรู้ ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังกันนะครับ ครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงความหมายของคำว่าพลเมืองที่ดี พลเมืองที่ดีหมายถึงผู้ที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ที่ต้องทำและควรทำได้อย่างครบถ้วน สอดคล้องกับหลักธรรม วัฒนธรรม ประเพณีที่ได้กำหนดไว้ มีความกระตือรือร้นที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ไม่ล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น ถือได้ว่าพลเมืองเป็นส่วนสำคัญของสังคม ทุกสังคมต้องการพลเมืองที่มีคุณภาพเพื่อพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไปด้วยครับ ต่อไปลักษณะของพลเมืองที่ดี คือ 1. ต้องมีคุณสมบัติขั้นพื้นฐาน คือ ต้องมีความอดทน ขยัน ซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ เห็นความสำคัญของประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนครับ 2. ต้องมีคุณสมบัติเฉพาะ คือ สามารถประพฤติปฏิบัติได้อย่างที่สังคมต้องการ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และมีเหตุผลนั่นเองครับ ครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงลักษณะของพลเมืองตามระบอบประชาธิปไตยกันครับ พลเมืองในระบอบประชาธิปไตยประกอบด้วยลักษณะ 6 ประการ คือ 1. รับผิดชอบตนเองและพึ่งตนเองได้ ระบอบประชาธิปไตยคือระบอบการปกครองที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในประเทศ ประชาชนในประเทศจึงมีฐานะเป็นเจ้าของประเทศ เมื่อประชาชนเป็นเจ้าของประเทศ ประชาชนจึงเป็นเจ้าของชีวิต และมีสิทธิเสรีภาพในประเทศของตนเอง ทำนองเดียวกับเจ้าของบ้านมีสิทธิเสรีภาพในบ้านของตน ระบอบประชาธิปไตยจึงทำให้เกิดสิทธิและเสรีภาพในประเทศของตนเอง และทำให้ประชาชนมีอิสรภาพคือเป็นเจ้าของชีวิตตนเอง พลเมืองในระบอบประชาธิปไตยจึงเป็นไท หรือเป็นอิสรชนที่พึ่งตนเองและสามารถรับผิดชอบได้ และไม่ยอมตกอยู่ภายใต้อิทธิพลอำนาจหรือภายใต้ระบบอุปถัมภ์ของผู้ใด เด็กจะเป็นผู้ใหญ่และเป็นพลเมืองหรือสมาชิกคนหนึ่งได้อย่างแท้จริง เมื่อสามารถรับผิดชอบตนเองได้นั่นเองครับ 2. เคารพหลักความเสมอภาค ประชาธิปไตยคือระบอบการปกครองที่อำนาจสูงสุดในประเทศเป็นของประชาชน ดังนั้นในระบอบประชาธิปไตยไม่ว่าประชาชนจะแตกต่างกัน ทุกคนล้วนแต่มีสิทธิเท่าเทียมกันในฐานะที่เป็นเจ้าของประเทศหรือพลเมือง จึงต้องเคารพหลักความเสมอภาค และจะต้องเห็นคนเท่าเทียมกัน 3. เคารพความแตกต่าง เมื่อประชาชนเป็นเจ้าของประเทศ ประชาชนจึงมีสิทธิเสรีภาพในประเทศของตนเอง ระบอบประชาธิปไตยจึงให้เสรีภาพ และยอมรับความหลากหลายของประชาชน ประชาชนจึงแตกต่างกันได้ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกอาชีพ วิถีชีวิต ความเชื่อทางศาสนา หรือความคิดเห็นทางการเมือง ดังนั้น เพื่อไม่ให้ความแตกต่างนำมาซึ่งความแตกแยกในสังคม พลเมืองในระบอบประชาธิปไตยจึงต้องยอมรับและเคารพความแตกต่างของกันและกัน เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันได้ ถึงแม้ว่าจะแตกต่างกัน และจะต้องไม่มีการใช้ความรุนแรง คนที่คิดเห็นแตกต่างจากเรา ถึงแม้จะไม่เห็นด้วย แต่จะต้องยอมรับว่าคนอื่นก็มีสิทธิ์ที่จะแตกต่าง หรือมีความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากเราได้ และจะต้องยอมรับโดยไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเชื่อ หรือไม่เชื่อนั่นเองครับ 4. เคารพสิทธิผู้อื่น ในระบอบประชาธิปไตย ทุกคนเป็นเจ้าของประเทศ ทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพ แต่ถ้าทุกคนใช้สิทธิโดยคำนึงถึงแต่ประโยชน์ของตนเอง หรือเอาแต่ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง โดยไม่คำนึงถึงสิทธิของผู้อื่น หรือไม่สนว่าจะเกิดความเดือดร้อนแก่ผู้ใด ย่อมทำให้เกิดการใช้สิทธิกระทบกระทั่งกันจนไม่อาจจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ประชาธิปไตยจึงจะกลายเป็นอนาธิปไตย เพราะทุกคนเอาแต่ใช้สิทธิของตนเอง สุดท้ายประเทศชาติย่อมไปไม่รอด สิทธิในระบอบประชาธิปไตยจึงจะต้องมีขอบเขต คือมีสิทธิและใช้สิทธิได้อย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น พลเมืองในระบอบประชาธิปไตยจึงจะต้องเคารพสิทธิของผู้อื่น และจะไม่ต้องใช้สิทธิเสรีภาพของตนเองไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นนั่นเองครับ 5. เคารพกติกา ประชาธิปไตยต้องใช้กติกาหรือกฎหมายในการปกครอง ไม่ใช้ตามอำเภอใจหรือใช้กำลัง โดยทุกคนจะต้องมีความเสมอภาคกันภายใต้กติกานั้น แต่ถึงแม้จะมีกฎหมายหรือมีกติกา แต่หากว่าประชาชนไม่เคารพหรือไม่ปฏิบัติตาม กติกานั้นก็ไม่มีประโยชน์ ระบอบประชาธิปไตยจึงจะประสบความสำเร็จได้นั้น ต่อเมื่อมีพลเมืองที่เคารพกติกาและยอมรับผลของการละเมิดกติกา พลเมืองจึงต้องเคารพกติกา ถ้าหากมีปัญหาหรือมีความขัดแย้งเกิดขึ้น จะต้องใช้วิธีทางประชาธิปไตย การใช้กติกาในการแก้ไขและไม่ใช้ความรุนแรงนั่นเองครับ 6. รับผิดชอบต่อสังคมและส่วนรวม ประชาธิปไตยไม่ใช่ระบอบการปกครองตามอำเภอใจ หรือใครอยากจะทำอะไรก็ทำ โดยไม่คำนึงถึงส่วนรวม ดังนั้นนอกจากจะต้องเคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น และรับผิดชอบต่อผู้อื่นแล้ว พลเมืองในระบอบประชาธิปไตยยังจะต้องใช้สิทธิและเสรีภาพของตนเอง โดยรับผิดชอบต่อสังคมด้วย
แนวทางปฏิบัติตนตามหลักประชาธิปไตย ในการดำรงชีวิตในสังคม หลักประชาธิปไตยที่สำคัญใช้เป็นแนวทางปฏิบัติมีดังนี้ 1. หลักเหตุผล ในวิถีชีวิตของสังคมประชาธิปไตย ผู้คนต้องรู้จักรับฟังเหตุผลของผู้อื่น 2. หลักความเสมอภาค ในสังคมประชาธิปไตย แม้คนจะแตกต่างกันเรื่องเพศ ผิวพรรณ ชนชั้น ถิ่นที่อยู่อาศัย ศาสนา หรืออุดมการณ์ทางการเมือง แต่ทุกคนควรจะมีความเท่าเทียมกันโดยกฎหมายเฉพาะในเรื่องต่อไปนี้ 2.1 ความเสมอภาคทางการเมือง ทุกคนมีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งถ้ามีคุณสมบัติครบถ้วนตามกฎหมาย และทุกคนมีสิทธิลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้อย่างเท่าเทียมกัน 2.2 ความเสมอภาคทางเศรษฐกิจ ทุกคนไม่ว่าจะรวยหรือจนสีผิวใด มียศถาบรรดาศักดิ์หรือไม่ ต้องไม่ถูกกีดกันในการประกอบอาชีพการงาน 2.3 ความเสมอภาคทางโอกาส คือทุกคนมีโอกาสได้รับการศึกษา การรักษาพยาบาล และการรับการบริจาคจากรัฐอย่างเท่าเทียมกัน 3. หลักสิทธิและเสรีภาพ 3.1 สิทธิคือประโยชน์ที่บุคคลพึงได้รับตามกฎหมาย เช่น บุคคลมีสิทธิได้รับการศึกษา การรักษาพยาบาล มีสิทธิในทรัพย์สินของตนเอง 3.2 เสรีภาพ คือทุกคนมีอิสระในการทำอะไรก็ได้ ตามที่ตนต้องการ แต่ต้องไม่ผิดกฎหมาย และไม่กระทบต่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสังคม โดยไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น เช่น เสรีภาพในการพูด การเขียน การพิมพ์ 4. หลักการยึดเสียงข้างมาก คือการปฏิบัติตามความคิดเห็นหรือตามความยินยอมของคนส่วนมาก แต่ให้เกียรติโดยการไม่ละเมิดสิทธิหรือเอารัดเอาเปรียบเสียงส่วนน้อย หากมีปัญหาก็สามารถตัดสินปัญหาโดยใช้มติเสียงข้างมาก 5. หลักภราดรภาพ คือการที่มนุษย์มีความรัก ความผูกพันกันฉันพี่น้อง ไม่แบ่งแยกภูมิภาคถิ่นที่อยู่อาศัย ไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ ชนชั้น เพศ ผิวพรรณ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เห็นอกเห็นใจกัน ความสำคัญของการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย สมาชิกในสังคมประชาธิปไตยรู้จักปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย ย่อมเกิดผลดีต่อสังคมและประเทศดังนี้ 1. ทำให้สังคมประเทศชาติมีการพัฒนาไปอย่างมั่นคง เพราะการที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลาย และมีเหตุผลในงานหรือโครงการต่างๆ ทั้งในระดับชุมชนถึงระดับประเทศ ตลอดจนเปิดโอกาสให้คนที่มีความรู้และความสามารถได้ร่วมกันทำงาน ย่อมส่งผลให้การทำงานและผลงานนั้นมีประสิทธิภาพ 2. การเกิดความรักและความสามัคคีในหมู่คณะ เพราะเมื่อมีการทำกิจกรรมร่วมกันย่อมมีความผูกพัน ร่วมแรงร่วมใจกันในการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย 3. สังคมมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สงบเรียบร้อย เพราะทุกคนต้องปฏิบัติตามระเบียบกติกาของสังคม ทั้งเป็นกฎเกณฑ์ที่ทุกคนยอมรับ 4. สังคมมีความเป็นธรรม สมาชิกทุกคนได้รับสิทธิหน้าที่ เสรีภาพและความเท่าเทียมกันตามกฎหมาย ทำให้สมาชิกทุกคนได้รับการปฏิบัติอย่างยุติธรรม ก่อให้เกิดความเป็นธรรมในสังคม 5. สมาชิกในสังคมมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมีน้ำใจต่อกัน โดยยึดหลักศีลธรรมเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติต่อกันตามวิถีประชาธิปไตย ค่านิยมพื้นฐานการเป็นพลเมืองดีในสังคมไทย ค่านิยมพื้นฐานการเป็นพลเมืองดีในสังคมไทยมี 5 ประการ คือ 1. การพึ่งพาตนเอง 2. การขยันหมั่นเพียร 3. มีความรับผิดชอบ 4. การประหยัดและเก็บออม 5. มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย มีคุณธรรม รักชาติ ศาสนา กษัตริย์ การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยในสังคมไทย 1. การปฏิบัติตัวเป็นพลเมืองดีในครอบครัว ครอบครัวประกอบด้วยบุคคลหลักๆ คือ บิดา มารดา และบุตรธิดา การที่ครอบครัวจะมีความสุข สมาชิกในครอบครัวต้องปฏิบัติเป็นสมาชิกที่ทำดีต่อกัน คือบิดามารดาควรปฏิบัติต่อบุตร โดยเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนให้ทำสิ่งที่ถูกต้องตามหลักศีลธรรม ไม่ให้ประพฤติชั่ว ส่งเสียเล่าเรียนสอนมารยาทที่ดีงามในสังคม 2. การประพฤติตัวเป็นพลเมืองดีในโรงเรียน สมาชิกในโรงเรียนประกอบด้วย ครู ลูกศิษย์ เพื่อนๆ เป็นต้น ซึ่งสมาชิกที่ดีต้องปฏิบัติตนต่อกัน โดยครูมีหน้าที่อบรมสั่งสอนวิชาความรู้ กิริยามารยาทต่างๆ ให้แก่ลูกศิษย์ เป็นคนเก่งคนดี นอกจากนี้ครูต้องปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดี มีเมตตา มีความยุติธรรม ปฏิบัติตนต่อศิษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน 3. การปฏิบัติตัวเป็นพลเมืองที่ดีในท้องถิ่น การปฏิบัติตัวเป็นพลเมืองดีในท้องถิ่น เช่น ให้ความร่วมมือในการรักษาความสะอาดและพัฒนาชุมชนให้น่าอยู่ 4. การ ปฏิบัติตัวเป็นพลเมืองดีของประเทศ การปฏิบัติตัวเป็นพลเมืองดีของประเทศ เช่น ไม่ปฏิบัติตนอันเป็นการละเมิดหรือกระทบถึงสิทธิของบุคคลอื่น ไม่รวมตัวกันในทางที่ขัด ต่อการสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีงามของชุมชน ดำรงรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง เสียภาษีอากร และมีส่วนร่วมในหน่วยราชการหรือการป้องกันประเทศ เป็นต้น
เป็นยังไงบ้างครับทุกคน วันนี้เราได้ความรู้กันมากมายเลยนะครับ เรื่องของการเป็นพลเมืองดีตามหลักประชาธิปไตย ยังไงขอขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ